ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง ระวังโฆษณาลวงจากมิจฉาชีพ รับทำบัตรประชาชนออนไลน์ บัตรประชาชนถือเป็นบัตรประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งในบัตรมีข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดที่อยู่อาศัย รวมไปถึงเลขบัตรประจำตัวประชาชน ที่จำเป็นและมีความสำคัญมาก สามารถนำเลขนั้นไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆ หรือใช้ในการยืนยันตัวตน หากมีใครนำบัตรของเราไปใช้หรือทำบัตรหาย ก็อาจเกิดความเสียหายต่อตัวเราได้เช่นกัน ซึ่งเสี่ยงที่จะถูกนำบัตรไปปลอมแปลง หรือแอบอ้างสวมรอยต่างๆ มิจฉาชีพจึงได้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการลงโฆษณาชวนเชื่อว่ารับทำบัตรประชาชนออนไลน์ โดยลักษณะกลโกงของมิจฉาชีพมีรายละเอียดดังนี้ มีโฆษณารับทำบัตรประชาชนออนไลน์ ผู้สนใจอยากทำบัตรประชาชนติดต่อผ่าน Facebook มิจฉาชีพดึงเข้ากลุ่มไลน์ ต้องจ่ายค่าทำบัตรประชาชนใบละ 20,000 ถึง 30,000 บาท เรียกเก็บค่าดำเนินการเพิ่ม 50,000 ถึง 70,000 บาท สุดท้ายไม่มีใครได้รับบัตรประชาชนที่สั่งทำไป ทั้งนี้หากพบเจอขออย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพเด็ดขาด ตามขั้นตอนการทำบัตรประชาชนโดยกรมการปกครอง จะต้องมีการแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่เท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย โทร สายด่วน 1111 ต่อ 87 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด